ตอนซื้อมาฝากร้านน่ะบ่ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพี่น้อง อันนั้นบ่าวพามีเนาะ น้องหักเนาะ สาวพร เออ เข้าไลฟ์ส่องเนาะโดยสบายดี อันนี้กล่องสดเด้อพี่น้องเด้อ กล่องสด พาเมียมาซื้อ ลูกชิ้นเนาะกับซื้อนม มื้อแลงวันเกิดหลานสาวน้องเมยะ นะ พาสะเพาะ ซื้อนมเนาะ ขามมาหมกเนาะขามมาหมก มุกดาหารเนาะ เพิ่นก็ถ่ายส่องเพิ่นเนาะเฮาก็ถ่ายส่องเฮาเนาะ ผสมประสานกัน กำลังหาเลือกเนี่ยว่าเก็บเงิน เก็บหาเก็บสิบ ก็เลยพากันมาเลือกลูกชิ้น อืม เอ๊ะสปอนกำลังเลือก มากับน้องทรายเนาะ น้องพามี เพิ่นก็สายสะพานบุญคือกันเนาะ <laughs> อันนี้สิโพสต์ส่องบางเทื่อก็โพสต์ส่องข้าพเจ้าเด้อรัน พี ที อาร์ เนาะ บางเทื่ออาจสิโพสต์ส่องสาวพรเนาะ อ่า ให้น้องชายเพิ่นมาเลือกสวยเนาะน้องพามีเนาะ มันจะได้ร่วมงานกันอยู่พี่น้องเพิ่นเป็นนักร้องดังเด้นี่น้องพามีนักร้องดังเด้เดี๋ยวนี้ ยอดวิว สองสามแสนเด้โพสต์พอเดือน อ่า สาวพรก็สิสูบๆแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยมักแต่งโตเนาะเพิ่นเป็นผู้หญิงที่ลุยขนาด ลุยแดดลุยฝนลุย เพิ่นคือว่าแหละ แดดก็ไปยังว่าเอาเครื่องไปบริจาคมื้อนี้ก็ไปน้องเพื่อน น้องน้ำผึ้งเนาะ ไปอ่า เอาตู้ไปให้เนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศเนาะ พ่อฮักแม่ฮักน้องพามีแล้วก็สาวพร ไปไปต่อบ่ไปต่อโอ้ไปไปไปเดี๋ยวเออ เดี๋ยวอยู่รอน้ำหลังเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กล้องเขาสิสั่นเนาะบ่เฮาบ่ได้เอากล้องส่วนโตมาเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำนำภาพต่างๆเด้ อย่างไวขนาดเนาะสองไอ้น้องเพิ่น ฮักแพงกันคือเก่าพี่น้อง มามุกดาหารบ่ได้ไปกรุงเทพอีกวันที่หนึ่งที่สองก็ไปกรุงเทพเนาะ บางเทื่อสิเอาสาวพรไปนำเนาะสิไปประชุมเวียก หาเงินแล้วนี่ อ๋อ อันนุ่มข้าพเจ้ามักนะฮะ เสริมสร้างเนื้อกล้ามนะฮะน้อง แม่นกลางเนื้อกล้ามกล้ามกระดูกสิ้นซื้อไปให้แม่เฒ่าก็ได้ ซื้อไปให้แม่แม่แม่ตู้ใหญ่ ฮะ อ้ายกิน <laughs> แม่นอ้ายกินเอาเอาหนึ่ง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าวันหมดอายุอยู่ไส expire นะ
ฮะ
เบิ่ง expire ก่อน
นี่ expire บ่นี่
วันที่สิบสี่เดือนสาม
อ๋อ
สองพัน
ข้ามันเกิด
ยังอีกยังอีกสามวัน
บ่บ่บ่เอาดอกบ่เอา อ่ะตันเพิ่นบ่จักตันทางเพิ่นบ่จักเนาะเดี๋ยวมาอยู่เพิ่นกันได้เนาะ โอ้ยตามกันบ่จักนี่เอาหลีกให้ก็ได้ โดยโดยโดยไปไป ซื้ออิหยังก็ได้ซื้ออิหยังก็ได้ ไป บ่ได้เอากล้องบ่ได้เอาไมค์มาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณบ่ปานใดแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง มาแมคโครเนาะ ยังบ่ได้พาไผเมื่อบ้านแม่ย่าซ้ำ อาจจะแต่งงานได้สี่ห้ามื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย่างไวสองไอ้น้องเพิ่นย่างไวแท้
ไม่ใช่จัง ได้มั้ย
เอาหยังเอาหม้อบ่ โอ้บ่าวพะมีสิเอาหม้อบ่นี่ เอาเท่าไหร่น้อง โอ้ ซื้อให้น้องนี่เป็นหยัง
ของดีเฮงอ่ะ
เอาวันบ่าวพะมีซื้อให้น้องเลยติคันจั่งใดฮะ
ร้อยหกสิบบาท
โอ้เก้าร้อย
พอดีเบิดเบิดในถุงเลย
พอดีเบิดบ่
พอบ่พอเลย
ซั่นก็พา เอฟ ซี เบิ่งให้หลายๆนี่เด้อจะได้กะ
โดยเบิ่งให้เด้อพี่น้องเอ้ยเอาลง
เออ
YouTube บ่
เอาลงของเอื้อยพร
โอ
อืม้
โดยพี่น้อง
บ่ได้เอาลงของอ้ายดอกของอ้ายบ่ดังบ่ได้เฮ็ดแล้ว
โดยโดย แม่น งามเนาะสาวลำพร มามุกดาหารเด้อพี่น้อง
อ่า แจ้ง
โอ้งามแท้อันนี้เนาะ กล้องสวยแท้อันนี้
กล้องแจ้งได้กล้องสด หน้าสดเลยเด้ หน้าสดเลยกล้อง บ่เป็น
เฮ็ดตุ่มเลย
บ่เป็นหยังหน้าสด
มามาหลอกเบิ่ง
โอ้บ่าวพามีก็แม่นหล่อเด้เพิ่นเป็นคนบ่ได้แต่งตัวมามื้องานดองก็จัดเต็มเด้เพิ่นก็จัด
ห้าโล
งานดองเอื้อยบางอย่างนี่
อยู่ในถุงนี่ห้าโลพี่น้องเอ้ย
ทงนี้มีหยังแหน่
ฮะ
ทงนี้มีหยัง
อืม
มีโทรศัพท์แล้วก็ไม้กันสั่น
โอ้ยครบเนาะ
แล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างอยู่
อุปกรณ์ทำมาหากิน
แม่น
พอได้ไปตลอดเนาะช่วยเหลืออั่นพี่น้อง
แม่น แต่งไปธรรมดาเลย
อ่า
เอาแบบบ้านๆเฮาเลยพี่น้องเอ้ย
เออแต่งานดองเพิ่นจัดเต็มบักหล่อๆ
แม่น
แม่น
มันทั้งหล่อทั้งงามเอื้อยพรก็
จะมาหลอกกิน
ไปย่างเบิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้โดนๆมาเทื่อจังว่า โดนๆได้พากันมาเทื่อหนึ่ง มาวันนี้สามคนก็ต่อไปก็สิได้ไปนำกันแหละเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอยู่ดีมีแรง ข้าพเจ้าว่างก็สิไปนำกัน อ่า พา กันมาเปิดหูเปิดตาอยู่ในห้าง เอาหยังแหละ
มาซื้อให้ร้านวันเกิดแมลง
ใส่ เค้กสั่งเด้อติก็เอาหยังเอาหยังแหละ ซื้อไปเพื่อหลายคนแหน่เด้อซื้อนะอืมให้มาคู่กันแหน่เด็กน้อยเด้อ
เฮ้ยนี่แหละนี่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 
หือ โอ้น้องพอมีเห็นหยังนี่เนาะ
อ้าน้อง
อิหยังนั่นอยากได้หยัง
เลือกให้ร้านสาว
เนาะตัวนี้ตัวนี้จะว่างามกว่าเลย
ใส่ประมาณนี้เลย
เออเออเอาไปให้โลดซื้อโลดซื้อโลดอืม
ฮะ นี่บอก
ซื้อก็ให้ซื้อคนเดียวนี่บ่
เอามันมีอัน
ยันว่าจะได้ญาติกันหลายคนบ่จักให้เป็นหมู่กันนี่จักคนหนึ่งสองคนบ่ อันเดียวก็พอเอาไป
ราคาอยู่ไสนี่
เด้ราคาหกสิบเก้าบาทนี่เด้
อันนี้ดิ อันนี้ดิ
เห็นบ่ล่ะ
Happy Birthday เนาะ
ราคาติดไว้ในนี้นี่เด้หกสิบเก้าบาทตัวนี้
อ๋อตัวนี้คือบ่เห็นมีราคาจ้ะ
งานวันเกิดหลานแน่เด้มื้อนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ดน้องเมยาเนาะ
ถามมาซื้อขนมแล้วก็ลูกชิ้นพี่น้อง
เออเนาะ
อาก็เป็นตะเพงแฮงเนาะ ทั้งทั้งอาวทั้งอาแล้วก็ทั้งน้าบ่าว
อืม อืม
บ่เฮามีอารันแล้วก็อาพร
นะเฮามี อ่า
ถามมาซื้อเพื่อร้าน
แม่นแม่น
บางอย่างนี่งานนี่ก็เจ้าภาพใหญ่คือกันเด้นี่ก็มา
<laughs> โอ้ย
รับของรับแขกพี่น้อง ฮักแพงกัน
ถ้าบ่เป็นงานก็บ่ได้แต่งโตวเนาะสาวลำพร
อืม อ่า
แม่นแม่น
รับของรับแขกบางอย่างนี่มีแต่บ่าวพามีแหละ
หาเวลาแต่งตัวยากเนาะล่ะเนาะ
เมียนโต๊ะเมียนตังโอ้เรา
แต่งแบบธรรมชาติพี่น้องเลยเนาะบ้านๆนี่เลย
ยอมรับอีหลีน้ำใจเพิ่นนี่ รับแขก เก็บจานเก็บหยังโอ้มากับบ่าวเท่เนาะ
โดย แม่นถือว่าแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออ แล้วแหละ
แล้วงานแล้วพี่น้องเอ้ย
ยอมนำรับน้ำใจเพิ่นอยู่สุดยอดเลยนี่ นอกจากจะช่วยงานแล้วยังเมียนจานเนาะน้องโอ้จนแล้วเบิดโต๊ะต่างๆโอ้โธ่ติว่า ก็เลยว่าเฮาว่าสิร่วมงานกันก็เลยมื้อนี้พากันมา อ่ะเดี๋ยวตัดไปสอด